Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาทำการ ฟาร์มนะผมฟาร์มในเกม Overlord นะผมเพราะว่าเราทำการตี monster ไปแล้วเราทำการ click to earn ไปแล้วนะผมตอนนี้คือว่าตัวเรามี Rare หกกับ Rare เจ็ดนะผมแต่ทีเนี้ย เราตีเสร็จปุ๊บเราจะไปฟาร์มหรือว่าไป stake ประมาณนั้น เรามาดูนะผมนี่คลิก ปกติเราตีตัวเราจะอยู่หน้าอ่า Inventory นะครับผมคือตัวเรา My Pet My เอ่อ My Pet เนาะ On Market นี่คือขาย แต่ตัวเราอยู่หน้านี้นะผม My Pet คือว่า Rare เจ็ดผมจะเอา Rare เจ็ดไปฟาร์มนะผม ในการฟาร์มเราก็ไปคลิกตรงนี้ พลั่วใช่พลั่วหรือเปล่า พลั่วหรือแฉลง นี่เรามาดู เอ พี APY กันนะ นี่แต่ละตัวนะผมก็มี พู Rare หนึ่ง Rare สองจนถึง Rare สิบเลยนะผม แต่เนี้ย ผมจะทำการ stake เจ้าตัว หรือทำการเจ้าตัวของ Rare เจ็ดของผมเนาะ Rare เจ็ดนี่ก็ จะ APY ประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้ผมจะลองเอาไป stake ดูว่าจะเป็นยังไงนะผมว่า พอ stake วันหนึ่งปุ๊บ แล้วพรุ่งนี้ผมจะออกมาแล้วก็จะมาตี monster ตี monster ตี monster เสร็จผมก็จะไป stake ใหม่ จะมาฟาร์มใหม่ เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นเนาะตะกี้เหมือนผมอุตส่าห์สุ่มกล่องนะทุกคน คิดว่าจะได้ Rare สิบกับเขามั่งเผื่อจะได้เงินแสนนะผม แล้วมา stake APY ตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเพื่อน โอ้ APY เยอะมาก มันเวอร์เกินมากเกินไปแล้ว เหมือนใส่ซิ่งน่าดูนะผมนี้ก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะผมผมไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะ คือมาบอกแนวทางการ ฟาร์มเฉยๆว่า เผื่อเพื่อนๆสนใจก็ลองดูแล้วกัน เผื่อตีเสร็จแล้วจะมา รายได้อีกทางหนึ่ง แต่ว่าแนะนำนะผมว่าให้เอา Rare เจ็ดขึ้นไปนะ เพราะว่า ค่าแก๊สในการฝากตรงนี้น่าจะแพง น่าจะแพงกว่าปกติประมาณ สี่สิบบาท เดี๋ยวเรามาดูกัน ในการ stake ผมผมก็จะมา Deposit นะผม กด Deposit ไป ตัวเนี้ยผมมี Rare หก กับ Rare เจ็ดใช่ไหม เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย กินโครใช่ไหม Rare เจ็ดผม ผมกด Deposit ไปเลย หลังจากนั้นผมจะต้องเสียค่าแก๊สนะผม ค่าแก๊สจะอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ขออนุญาตดูสักครู่นะทุกคน เดี๋ยวขอดู บี เอ็น บี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ช้านิดนึง อ่า บี เอ็น บี นะผมค่าแก๊สเราก็ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสามสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสามสาม ค่าแก๊สประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะผมในการเอาฝากไปนะ เราก็ กดจ่ายค่าแก๊สไป ทีนี้เราก็รอนะผมว่าจะหน้าตาจะเป็นยังไงนะ ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ พวกทฤษฎีอะไรผมไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเน้นนะคือเน้นนะเน้นปฏิบัติเพื่อที่ลงมือทำเลยเผื่อใครๆจะได้ทำตามได้นะผม อ่า ทีนี้ deposit เสร็จเรียบร้อยนะผม นี่ อันนี้ Rare หกเราไม่เอา เราแค่ Rare เจ็ด นี่ ถ้าเรา stake เสร็จเราจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะผมทุกคน pending reward ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า หลอด เอ้า ได้แล้วเหรอ เรายังไม่ทันไอ้นี่เลยนะ นี่ หน้าต่างก็จะมีบอกหมดนะผมว่า หนึ่ง Overlord นะผม ตอนนี้ pending reward เราก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ตรงกับตามในนี้เลยนะผมนะผม เอ้ถ้า เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย อ่า เก้าพันห้าร้อยเก้า Overlord นี่ น่าจะเป็นเรา stake แล้วเราฝากได้เท่านี้เหรอ หรือยังไง ต่อปีหรือต่อเดือน เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็ประมาณ สองทุ่มนะผม เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าในหนึ่งวันเนี่ย เรา เอาไปตีได้วันละประมาณ สามร้อย สี่ร้อย บาทได้ แล้วเอามา stake ด้วยเราจะได้ ราคากี่บาทนะหนูตอนนี้ pending reward ขึ้น เร็วมากเลยนะทุกคน ตอนนี้เป็น หนึ่งหนึ่งห้า แล้ว นี่หนึ่ง Overlord เราก็ APY หนึ่งพันสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวเราพรุ่งนี้จะได้ประมาณเท่าไหร่ ยังไงก็ใครชอบก็ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะผม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าพรุ่งนี้เกม Overlord ในมือถือจะเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปิดปรับปรุงไป สองสาม วัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางเดฟเขาปรับปรุงและพัฒนาอะไรมา นอกจากเดิมหรือเปล่า จากที่เราถอนเงินไว้นะ ยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวไงมาติดตามรับชมครับผม ก็ขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ